Hello everybody, welcome to English class. Today we will learn about food and drinks. Food and drink that is healthy and unhealthy. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับอาหารและก็เครื่องดื่มนะคะ ซึ่งอาหารและก็เครื่องดื่มมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คืออาหารที่มีประโยชน์และก็ไม่มีประโยชน์ หรือว่าดีต่อสุขภาพและก็ไม่ดีต่อสุขภาพนั่นเองนะคะ ดีต่อสุขภาพภาษาอังกฤษก็คือ healthy healthy ไม่ดีต่อสุขภาพก็คือ unhealthy unhealthy เราไปดูกันเลยนะคะว่ามีคำศัพท์คำไหนบ้างเอ่ย ว้าว omelette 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 คืออะไรเอ่ย omelette ก็คือไข่เจียวนั่นเองนะคะ เด็กๆชอบทานใช่ไหมล่ะ ครูก็ชอบทานเหมือนกันนะคะ omelette มีประโยชน์ไหมเอ่ย omelette มีประโยชน์นะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ omelette is healthy food. Omelette is healthy food. Rice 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 ก็คือข้าวนั่นเองนะคะ ข้าวนะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ rice is healthy food. Rice is healthy food. เก่งมากค่ะ Coffee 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 is unhealthy drink. Coffee is unhealthy drink. Coffee คืออะไรเอ่ย Coffee ก็คือกาแฟนั่นเองนะคะ กาแฟไม่ดีต่อสุขภาพนั่นเองนะคะ Cola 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 is unhealthy drink. Cola is unhealthy drink. โคลาคืออะไรเอ่ย โคลาก็คือน้ำอัดลมที่เด็กๆชอบไงล่ะคะ แต่ว่าโคลาตัวนี้นะคะเป็นน้ำอัดลมนะคะ ไม่ดีต่อสุขภาพทำให้อ้วนด้วยนะคะ Orange juice orange juice orange juice is unhealthy drink. Orange juice is unhealthy drink. Orange juice ก็คืออะไรคะ Orange juice ก็คือน้ำส้มนั่นเองนะคะ น้ำส้มเป็นน้ำที่ครูชอบมากๆเลยนะคะ มันดีต่อสุขภาพนั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ orange juice is unhealthy drink.
Hamburger, hamburger, hamburger is unhealthy food. Hamburger นะคะ ไม่มีประโยชน์และก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ Pizza, pizza, pizza is unhealthy food. Pizza is unhealthy food. พิซซ่านะคะเป็นอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ Milk, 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 milk คืออะไรเอ่ย milk ก็คือนมไงคะ นมที่เด็กๆทานทุกวันนะคะ แสดงว่า milk มีประโยชน์ไหมเอ่ย milk มีประโยชน์แล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ milk is healthy drink. Milk is healthy drink. Water, water, water คืออะไรเอ่ย Water ก็คือน้ำใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆต้องทานน้ำให้เพียงพอต่อร่างกายนะคะ อย่างน้อยวันละ 8 แก้วนะคะ น้ำมีประโยชน์แล้วก็ดีต่อสุขภาพ ภาษาอังกฤษก็คือ Water is healthy drink. Water is healthy drink. คำสุดท้ายแล้วนะคะ Fried fish, fried fish ก็คืออะไรเอ่ย ก็คือปลาทอดนั่นเองนะคะ ปลาทอดมีประโยชน์และก็ดีต่อสุขภาพ ภาษาอังกฤษก็คือ Fried fish is healthy food อีกรอบนะคะ Fried fish is healthy food จบไปแล้วนะคะในเรื่องของอาหารนะคะที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์แล้วก็เครื่องดื่มที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์นะคะ วันนี้นะคะครูส้มก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะอ้อแต่เดี๋ยวก่อนนะคะเด็กๆ ครูยังมีแบบทดสอบนะคะ หรือว่าแบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆกลับไปฝึกทำที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะครูส้มต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Head in the clouds, and I'm not coming down. I used to swim, now I'm ready to sink. I wanna give you what I cannot do.